สวัสดีค่ะ ช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ นะคะ วันนี้จะมาเล่าความรู้สึกของการมีออเดอร์ Shopee ครั้งแรก <laughs> ก็เพิ่งลงขายออนไลน์นะคะใน Shopee สวัสดีค่ะ ช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ นะคะ วันนี้จะมาเล่าความรู้สึกของการมีออเดอร์ Shopee ครั้งแรก <laughs> ก็เพิ่งลงขายออนไลน์นะคะใน Shopee ก็วันนี้พอดีเมื่อวานนะคะ เข้าไปดูลงไว้เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ค่อยเข้าไปเช็คเนาะ พอเข้าไปเช็คปุ๊บมีรายการที่ต้องส่ง ซึ่งเขา
การโอนเงินมาแล้ว
การโอนเงินมาแล้ว การโอนเงินมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบ ซึ่งเราก็ดูวันที่สิบเอ็ด ก็มีการทำอะไรไม่ถูกค่ะ ก็กดกดกดเตรียมตัวส่ง แล้ว
เผลอไปกดบอกว่าให้ช็อปให้เคอรี่มา
เผลอไปกดบอกว่าให้ช็อปให้เคอรี่มารับ นัดรับที่บ้านนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำเนาะ แต่ก็ดีใจมากดูของแรกของพรนะคะ
ของแรกของพรนะคะ
ของแรกของพรนะคะ
ในการทำการขายออนไลน์ผ่าน Shopee ซึ่งปกติก็เป็นแต่ลูกค้าค่ะ ไม่ได้เป็นแม่ค้าเนาะ ตอนนี้ก็เลยอยากลองเป็นแม่ค้าดู ก็อันดับแรกก็เป็นลูกค้าชั้นยอดก่อนนะคะ เป็นลูกค้าชั้นยอดก่อนนะคะ ส่งของแทบทุกวัน หมายถึงว่ารับของตัวเองแทบทุกวัน แต่วันนี้ก็วันที่ สิบสอง พฤษภาจะเป็นการส่งออเดอร์แรกของพรนะคะ ซึ่งวันนี้พิเศษก็คือเป็นวันเกิดพรพอดี ถือว่านี่เป็นของขวัญชิ้นแรกของวันเลยนะ ถึงก็พอได้ออเดอร์แล้วใช่ไหมก็เลยทักไปบอกคนที่สั่งซื้อมาว่าขออภัยด้วยนะคะจะส่งช้าหน่อยเพราะว่า
เป็นออเดอร์แรก
เป็นออเดอร์แรก ก็ไม่รู้เขาจะว่ายังไงเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ปริ้นทุกอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าเรื่องการขายขายสินค้าผ่าน Shopee จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าคลิปถัดไปนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเคอรี่โทรมาจะมาเอาของแล้ว คือเพิ่ง book ไปเมื่อคืนนะคะ วันนี้เคอรี่จะเข้ามารับ เวลาประมาณบ่ายสามแล้วนะคะ คือไวมากบอกเลย โอเคเดี๋ยวสักพักเคอรี่คงมาถึงนะคะ เดี๋ยวก็ จะได้ส่งของชิ้นแรกแล้ว ดีใจมาก